สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามา เบิงสำนักสงฆ์ถ้ำน้ำลอดค่ะ แต่ก่อนก็เป็นสำนักสงฆ์ร้าง
เป็นพระ
อันนี้มีพระมาปฏิบัติธรรมแล้ว
โลก เราได้
แล้วก็มีคนมา
รสชาติของโลก
อยู่ปฏิบัติธรรม
นอกจากเป็น
ฮ้าย
ด้วยยาพิษเสียทุกแง่ทุกแห่งเท่านั้นไม่เห็น
นี่
รสใดความสุขใดที่จะเป็นที่
สภาพ หลังคาผุพัง
ตายใจได้ ส่วนรสแห่งธรรมนี้ เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่ตายใจได้ คือเรามาหวังพึ่ง การอยู่เป็นอยู่ครูวาของเราปัจจัย
นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดบันไดลงไปเนี่ย ก็ ร่มเย็นค่ะพี่น้อง เป็นสำนักสงฆ์ร้างเพิ่งสิมี พระมาจำวัดอยู่ องค์หนึ่งหล่ะมีคนมา ปฏิบัติธรรม ทำความสะอาด อยู่คนหนึ่งค่ะพี่น้อง ก็สิมีมาเรื่อยๆคนมาปฏิบัติธรรมนะ สำนักสงฆ์ถ้ำน้ำลอด
น้ำลอดออกมาจากถ้ำน้ำรอ น้ำยังไม่ลดเลยเนี่ย
อืม
น้ำประปาอะไรมี
เนี่ย